สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดสันตินิคมนะครับอยู่ที่อำเภอเกาะคาครับจังหวัดลำปางครับณสถานที่แห่งนี้จะเป็นวัดสวยครับวัดสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับมีงานฮะงานปูนปั้นที่เป็นคติสอนใจทางพุทธศาสนานะครับหลากหลายเยอะแยะหมดเลยครับให้เราละเว้นความชั่วนะครับและที่เห็นอยู่ด้านหน้าฮะก็เป็นพระมหาธาตุเจดีย์ครับจุฬามณีครับพุทธพุทธเจดีย์เก้ายอดครับมีทั้งหมดเก้ายอดสวยมากยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับแล้วด้านหน้าก็จะมีฮะพระพุทธเจ้าเปิดโลกครับนะครับเรามากราบขอพรเรามาไหว้กันนะครับเราเป็นชาวพุทธครับเราก็มากราบไหว้ทำบุญณสถานที่แห่งนี้นะครับคนที่เป็นคนที่ศาสนาอื่นก็เข้าเข้าเข้ามาชมฮะชมงานพุทธศิลป์ได้นะครับสวยฮะที่นี่สวยครับมาเรามาถ่ายรูปครับมาเซลฟี่ครับเข้ามาในวัดแห่งนี้ครับอย่าส่งเสียงดังครับก็จะมีมีครับมีเขาปฏิบัติธรรมอยู่นะครับปฏิบัติธรรมอยู่เราเข้ามาฮะเราก็มาดูฮะมาถ่ายรูปครับเข้ามาทำบุญนะครับมาจารึกแสวงบุญมาทำบุญกันครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปด้านในครับด้านในนี่จะมีเมืองนรกเมืองสวรรค์ครับอยู่ใต้ของพระธาตุเจดีย์จุฬามณีแห่งนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพี่วุฒิเข้าไปนะครับนี่คือบรรยากาศภายนอกครับพี่วุฒิสายวนครับเราก็วนฮะวนถ่ายเอาให้ทุกคนเห็นอยู่นะครับเรามากราบไหว้ด้านหน้าก่อนนะครับมากราบไหว้องค์พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับพระพุทธเจ้าเปิดโลกครับก็จะมีครับองค์ใหญ่ๆก็จะมีที่วัดวัดบางธงหรือไงอยู่ที่กระบี่ฮะอยู่ที่กระบี่อันนั้นก็มีองค์องค์ใหญ่มากๆครับและองค์นี้ก็ใหญ่นะครับบรรยากาศดีครับใครมาที่เกาะคาครับนอกจากเราจะไปที่เราจะไปพระธาตุลำปางหลวงแล้วเราก็มาที่วัดแห่งนี้สักหน่อยนะครับวัดสันติ นิคมนะครับสันติเขาเรียกว่าสันตินิคมเออใช่สันตินิคมครับเราเสิร์ชเข้ามาฮะเราจะเข้ามาดูงานพุทธศิลป์ด้านในนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับชั้นสองก็จะมีงานฮะมีงานวาดวาดเป็นภาพภาพสวยแล้วกันสวยมากๆเป็นเป็นงานพุทธประวัตินะครับเราก็ขึ้นมาฮะเราจะไปลงนรกก่อนหรือจะไปขึ้นสวรรค์ก่อนก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ว่าพี่วุฒิบังเอิญพี่วุฒิเดินเข้าไปเรื่อยพี่วุฒิไปสวรรค์ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาดูงานในนรกนะฮะก็แปลกดีอย่างครับสวยฮะสวยจริงๆเลยงานนี้ก็ให้สีสันสวยงามมากๆเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายฮะทั้งนรกแล้วก็ในสวรรค์ให้ดูครับที่นี่นรกสวรรค์อบายภูมิต่างๆครับอยู่นรกอยู่ชั้นล่างครับแล้วสวรรค์อยู่ชั้นบนครับเดินถ่ายรูปครับที่นี่มาเช้าๆด้วยมาเย็นๆที่ที่ว่าบอกว่าพระอาทิตย์ไม่ค่อยแรงพี่วุฒิถ่ายรูปโอ้โหจะถ่ายรูปออกมาจะสวยมากเด่นฮะสวยจริงๆนะครับใครมีที่มีโอกาสครับก็แวะเวียนมานะครับเข้ามางานมาดูงานพุทธศิลป์ครับแล้วมีมาดูงานฮะมาดูงานที่เรา ให้เราละเว้นความชั่วครับมีหลากหลายครับเยอะแยะไปหมดเลยครับด้านในเลยครับเขาสร้างได้ สวยจริงๆครับทุกวัดที่พี่วุฒิพาพาไปนะครับเรามาเที่ยวทริปกันด้วยกันนะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับในแต่ละวัดที่สวยๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆครับเอาสิ่งดีมาฝากทุกคนครับช่วยแชร์ให้พี่วุฒิสักหน่อยนะครับเป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะครับทุกคนก็จะได้เห็นครับนี่คือฮะคือพระพุทธทาสครับเขาเรียกว่าพระธาตุจุฬามณีครับนะเป็นพุทธเจดีย์เก้ายอดครับก็จะมีสีสันสวยงาม โดยรอบก็จะมีเจดีย์นะฮะหลายสีครับถ่ายออกมาจุดไหนก็สวยครับอันนี้ภายในภายในพระจุฬามณีครับก็จะมีฮะมีมีพระเขาเรียกว่าพระ พระธาตุใช่ไหมครับพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านในครับแล้วแล้วก็ภายในก็จะมีพระเนี่ยที่พี่วุฒิถ่ายจะเป็นเป็นพระพระที่เขาผนังอยู่ที่ผนังครับสวยงามเห็นไหมเจดีย์เจดีย์แต่ละเจดีย์ที่มีทั้งหมดเก้ายอดเก้าสีเลยครับสวยครับเรามาถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปกันสวยงามจริงๆเลยเราเห็นที่ไหนสวยๆพี่วุฒิก็พาทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมครับเรามาเที่ยวทริปกันด้วยกันครับเห็นไหมครับเราเดินขึ้นมาชั้นบนแล้วครับชั้นจุฬานะครับพระธาตุจุฬามณีครับจุฬามณีนะครับสวยครับสวยจริงๆเลยเป็นพระธาตุคนที่คนที่เกิดปีจอก็มาไหว้พระธาตุที่นี่ก็ได้นะครับคนเกิดปีจอก็ต้องไปวัดเกตการามที่เชียงใหม่หรือว่ามาไปไหว้ครับพระธาตุครับพระธาตุเจดีย์จุฬามณีที่ไหนก็ได้นะครับคนเกิดปีจอนะครับพี่วุฒิก็ แนะนำให้แค่นี้แหละครับนี่คือบรรยากาศของชั้นที่สองครับเห็นไหมครับชั้นสองก็จะมีฮะจะมีมีงานพุทธศิลป์งานวาดฮะเป็นงานวาดเกี่ยวกับพุทธประวัติต่างๆครับสวยงามจริงๆสวยเด่นเป็นสง่าฮะถ่ายจุดไหนก็สวยครับก็เป็นภาพภาพนี้ก็เป็นภาพภาพลึกๆกับภาพอะไรอ่ะพี่วุฒิก็ไม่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 ค่อยรู้เรื่องกันนะแต่เรามาถ่ายเป็น guideline ให้ให้ให้ทุกคนรู้นะครับว่ามาที่ใต้ของพระมหาธาตุเจดีย์ฮะก็จะมีฮะจะมีข้างบนเป็นสวรรค์แล้วนี่เราจะเดินมาที่อบายภูมิชั้นล่างครับเราก็จะมาเจอกับพิภพมัจจุราชครับใครเคยชมมาครับพิภพมัจจุราชสมัยก่อนโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากๆเลยครับนะณสถานที่แห่งนี้นะคนที่เป็นโรคหัวใจครับหัวใจอ่อนๆที่เป็นกลัวกลัวความมืดความกลัวหรือเด็กๆฮะก็นะครับเขาบอกว่าไม่สมควรเข้ามาณสถานที่แห่งนี้เพราะมันจะเข้ามามันจะดูลึกลับมากๆเลยครับเข้ามาแล้วครับก็ใช้คำพูดที่ดีๆครับนะครับการที่ห้ามมาพูดสิ่งที่ไม่ดีภายในสถานที่แห่งนี้นะครับเห็นไหมครับด้านในก็จะมีเนี่ยจะมีอสุรกายมีอะไรต่างๆนานาครับร้องมีเสียงร้องกรีดร้องครับถ้าเด็กๆเข้ามาอาจจะกลัวก็ได้นะครับนะครับจะมีเนี่ยจะมีว่าใครทำผิดศีลข้อไหนครับ ผิด ศีลข้อห้าครับก็จะต้องต้องโทษยังไงฮะก็จะเข้ามาดูได้มาศึกษาหาความรู้ด้านไหนครับด้านในติดแอร์เย็นฉ่ำสบายสบายแล้วก็จะมีเสียงเปรตอสุรกายนะครับโฮร้องโหยหวนครับนี่แล้วก็มีต้นงิ้วเห็นไหมครับคนปีนต้นงิ้วเนี่ยปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับคนข้างล่างไม่ยอมปีนค่ะข้างล่างก็จะมีมียมพบาลเขาก็จะเอาสามง่ามแทงก้นใช่ไหมครับพอถึงขึ้นไปถึงข้างบนข้างบนก็จะมีอีกาปากเหล็กจิกฮะแล้วตกลงมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วตกลงมาแล้วก็ปีนขึ้นไปต่อเนี่ยเวียนว่ายตาย ตายเกิดมาเป็นอย่างนี้ฮะไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะครับคนที่ทำความชั่วทำความไม่ดีฮะก็ต้องต้องมาขึ้นต้นงิ้วฮะแล้วก็มาตก เอ่อมาเขาเรียกว่ากระทะทองแดงก็มีมีหลากหลายอย่างตามเพลงที่สมัยก่อนที่เขาร้องที่เราเคยใครเคยดูบ้างครับนะที่เรื่องพิภพมัจจุราชที่เขาร้องว่าพิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สุวรรณจะตรวจบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ ทำชั่วตกนรกทองแดงเอาหอกแหลงแทงทุกวันทุกวันพญายมฮ่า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 นี่เห็นไหมนี่คือครับนรกภูมิครับ พี่พูดว่าผมว่าสนุกสนานกว่าอยู่บนสวรรค์นะภายในนรกเนี่ยคนอยู่เต็มหมดแล้วคนเยอะแยะไปหมดเลยครับก็เข้ามาดูได้ครับเข้ามาดูนะครับเรามาดูเป็นอุทาหรณ์สอนใจครับเราพาเด็กหรือพาอะไรมาแล้วก็อธิบายก็ฟังว่าเนี่ยถ้าเกิดโตขึ้นมาแล้วถ้าเราทำไม่ดีทำผิดนะก็จะต้องตกนรกครับถูกลงโทษนะครับโดยพญายมฮะพญายมนี่เขาก็จะบันทึกครับความสิ่งที่ดีๆก็บันทึกเอาไว้สิ่งที่ไม่ดีก็จะบันทึกเก็บไว้นะครับแล้วใครที่ละโลกนี้ไปก็ต้องมาเจอพญายมพญายมก็คือผู้พิพากษาครับนะใครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วตกนรกทองแดงอย่างเสียงเพลงที่สมัยก่อนเขาร้องถูกต้องมากเลยครับนี่คือบรรยากาศครับพี่วุฒิก็มาถ่ายครับมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะครับเราจะหาดูได้ฮะอย่างนี้ครับพี่วุฒิว่าที่นี่ฮะสุดยอดจริงๆเลยครับในเรื่องการสอนสอนให้คนทำดีทำแต่ความดีละแล้วเว้นความชั่วนะครับก็มาดูได้สถานที่แห่งนี้มีเด็กให้เด็กโตหน่อยมาอธิบายให้เด็กฟังก็ได้ครับว่าพามาสถานที่แห่งนี้จริงๆแล้วไม่น่ากลัวครับแต่บางจุดนั้นมันก็มีมาก็ทำให้ให้ให้หุ่นเคลื่อนไหวได้ครับนะครับถ้าเด็กโตหน่อยก็คงอธิบายให้เด็กก็ไม่เป็นไรครับพาเข้ามาเที่ยวครับเข้ามาเรียนรู้ครับเรียนรู้กฎของของการทำความผิดทำความไม่ดีครับทำดีก็ขึ้นไปสวรรค์ด้านบนนะก็ก็จะได้เห็นเจดีย์ครับไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับไปที่จุฬามณีครับด้านบนนะครับเป็นสวรรค์ครับและด้านล่างนี้ก็เป็นนรกภูมิครับพี่วุฒิก็มาถ่ายนะครับด้านด้านล่างนี้มีสีสันสวยงามคึกคักมากๆครับคึกคักกว่าด้านบนนะครับใครๆก็ลงมาดูข้างล่างกันนะครับถึงได้บอกว่า เดี๋ยวนี้นะคนถึงได้ไม่กลัวไม่กลัวตกนรกนะเพราะว่าตกนรกมันไม่เหงามีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะดูเพื่อนปีนต้นมุ้งต้นเงี้ยวเยอะแยะหมดเลยครับแต่ว่าไปอยู่ขึ้นสวรรค์เนี่ยอันน่าจะเหงานะไม่ค่อยเพราะว่าพี่วุฒิก็เดินขึ้นไปข้างบนนะไม่ค่อยเห็นมีคนเท่าไหร่นะคนน้อยคนจะมารวมกันอยู่ที่ในนรกนั่นนั่นไหนเยอะแยะหมดเลยครับเดินตามกันเป็นแถวตามหลังพี่วุฒินะพี่วุฒิก็พยายามถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับนี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศภายในนรกภูมิครับอยู่ใต้ฮะพระธาตุฮะพระธาตุจุฬามณีครับเป็นเจดีย์เก้ายอดของวัดสันตินิคมครับอยู่ที่อำเภอเกาะคานะครับมาสถานที่แห่งนี้ครับก่อนที่เราจะเลยไปไหว้ไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงครับหรือว่าไปนั่งรถม้ารถม้าเมืองลำปางปางก็ได้ครับรถม้าก็จะมีจอดอยู่หน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงเยอะมากๆครับและสถานที่แห่งนี้ก็ก็มาเป็นสถานที่นะครับเป็นคติเตือนใจให้ให้ทุกคนละเว้นความชั่วครับให้ทำแต่ความดีนะครับความดีจะคุ้มครองทุกคนนะครับปกป้องคุ้มครองทุกคนนะครับใครที่เคราะห์ไม่ดีครับเรามีทำความดีและความดีก็จะปกป้องช่วยเหลือเราในอนาคตต่อๆไปครับนี่พยานี่คือบรรยากาศครับภายในนรกภูมิครับที่วัดฮะสันตินิคมนะครับอยู่ที่อำเภอเกาะคาครับอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิก็เหมือนเคยครับ จะเอาภาพดีๆครับ เอาสิ่งดีๆเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้ออกไปเที่ยวนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เฮงเฮงรวยรวยๆครับนะครับ คนไหนที่อะไรที่แย่ๆก็ขอให้ทิ้งไปที่ปีเก่านะครับ พอขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนได้เห็นคลิปของพี่วุฒินี้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ โชคดีมีความสุขนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศเรามาถ่ายให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจครับ ให้เรานะครับ ให้เกรงกลัวต่อบาปนะครับนะให้ทำแต่ความดีครับ เราก็จะได้ชีวิตเราก็จะได้ดีครับ จะได้มีความสุขครับ วันนี้กราบสวัสดีมีความสุขครับผม